สวัสดีครับผม สวัสดีปี 2565 บาทฤดูการทำนาปีแรกนะครับ ตอนนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้างกับรถคันนี้ 10 ปีแล้วนะครับ 10 ปีไม่เคยรับจ้างนะครับ ใช้แต่งานส่วนตัว มาดูว่าปีนี้เราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ยางของตอนนี้ F33 นะครับ อันนี้เปลี่ยนมา ซื้อมาเส้นละ1,990 บาท ค่าขนส่งเส้นละ150 บาท แล้วก็ค่าเปลี่ยนยางอีกเส้นละ150 บาท สองข้างนะครับ แล้วก็ เปิดก่อน แล้วก็เราก็เปลี่ยนกรอง อากาศตัวนอกนะครับ กรองอากาศตัวนอก340 บาท สายพานพัดลม สายพานพัดลม180 บาท แล้วก็กรองน้ำมันเครื่อง160 บาท น้ำมันเครื่อง650 บาท แล้วก็เปลี่ยนอะไรอีก เปลี่ยน ใบคัดท้ายครับ20 นิ้ว ใบคัดท้าย20 นิ้ว 1,367 บาท เปลี่ยนเอง แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ ต่อแขนลากนะครับ340 บาท แล้วก็บูทมันจะมีบูทตัวหนึ่งตรงนี้ บูทตัวนี้50 บาท สลักข้างในมัน7 หุน ซื้อมากิโลละ60 บาท ซื้อมา160 บาท มันมีขายเป็นชุดนะครับตัวนี้แต่ว่าผมไม่ได้สั่งมา พอดีสั่งเดี๋ยวตัวนี้มาเปลี่ยน แล้วมันแกะไม่ออก ก็เลยต้อง ทำเองซะเลยไม่อยากซื้อมีขายด้วย ตัวนี้ก็มีขายแต่ไม่ซื้อครับ ก็เชื่อมต่อใหม่ มันกินไปเยอะ ก็ลดต้นทุนไปบ้างหนึ่งลดได้ ลดไปเยอะแล้ว <coughs> คันนี้ไม่เคยรับจ้าง ตัวนี้เปลี่ยนมาตัวนี้ก็สั่งมาด้วย340 บาท ไม่ใช่ดิ240 บาทครับ ขอโทษที240 บาท เป็นวาล์ว น้ำมันมันจะรั่วตรงนี้เวลาขันน่ะ ประแจเราจะไปโดนเดือยข้างในตรงเนี้ย เดือยที่เป็นสวมท่อยางเนี่ยทำให้เป็นร่องเป็นรอยเป็นบุบเบี้ยว สวมไม่อยู่ มันก็เลยน้ำมันรั่วนะครับ ส่วนน้ำมันตัวนี้เป็นน่าจะเป็น ตัวนี้ขันไม่ได้นะครับ ช่างคนก่อนที่พ่อเฒ่าผมเขาเอาไปทำนะมันไม่อยู่ ทำยังไงไม่อยู่เดี๋ยวผมไปขันใหม่ เดิมๆนะครับ หม้อน้ำก็ไม่เคยได้เปลี่ยน น้ำมันไฮดรอลิกก็ไม่เคยได้เปลี่ยนออกมา10 ปี สายพานเพิ่งเปลี่ยนเหมือนกัน ไม่มีปัญหา ท่อหายใจสะดวกนะครับ เครื่องทำงานออกมาก็ทิ้งเลย ไม่มีต่อ เนี่ยลงหน้าเพลาพอดีครับ ท่อสั้นหน้าเพลา ทุกอย่างปกติเดิมครับ มีแต่ระบบไฟที่ไม่ติด หมดไปกี่บาทแล้วโดยการเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยนาเลย วันนี้ไปไถมา มันลื่นนะครับ มันไม่มีดอกยาง ไถได้อยู่ มันลื่นกินน้ำมันเฉยๆ มัน รถไม่ไป หลังคาก็แตกแล้วครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนหลังคาอลูมิเนียมใส่ ใบผ่านหน้าก็หมดนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ถ้าทำ ดูแลรักษาดีก็ไม่มีปัญหาครับรถนี้ ระบบเพลาระบบเฟืองอะไรก็ไม่เคยแตกนะครับ ไม่มีปัญหาเลยใช้งานปกติ เหลือแต่ตัวนี้นะครับกรองน้ำมันดีเซลที่จะต้องเปลี่ยนครับ เพราะมันชอบดับ เหมือนกับว่าเบาแล้วดับ ทำงานดับ เวลาจะออกตัวก็มักจะดับโดยคิดว่ามันตันนะครับ เรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหา อันนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยแต่ออกมามั้ง หรือเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะของตีรถมันจะสีดำหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าพ่อตาผมเขาเปลี่ยนหรือยัง ที่มาถึงผมจะจับเปลี่ยนอยู่ อันนี้ก็ดูดินี่ ไฮดรอลิกสมัยไหนแล้วเนี่ย อันนี้มันเคย ท่อไม่เคยแตกไฮดรอลิกไม่เคยรั่วนะครับ นี่ผมแก้หายหมดแล้ว โดยรวมก็คือน่าใช้ครับ ถ้าใช้ไม่ สมบุกสมบันมาก ไม่ต้องไปปรับปรุงดัดแปลงอะไรมาก เครื่องยนต์ทำงานเต็มที่ ไฮดรอลิก ไหลเวียนปกติ ท่อก็ออกมาทิ้งเลย สมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ